โอเคนะครับ ข้อต่อไปข้อ 6 นะ เขาบอกว่า แรงสองแรงกระทำที่จุดเดียวกัน แรงหนึ่งเป็น 2 เท่าของอีกแรงหนึ่ง ถ้าแรงลัพธ์มีค่าเป็นรูท3เท่าของแรงที่มีค่าน้อย จงหามุมระหว่างแรงทั้งสอง กับมุมที่แรงลัพธ์ทำกับแรงที่มีค่ามาก โอเค เราก็ขึ้นต้นเลย อันนี้แรงที่มีค่ามากก็แล้วกัน เอาตัวนี้เป็นฐาน ตรงนี้ยาว 2a ขนาด 2a อันนี้แรงที่มีค่าน้อยกว่าให้เป็น a ทำมุมกันซีตาแรงลัพธ์คิดยังไง แรงลัพธ์ก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะฮะ แล้วก็เส้นทแยงมุมมันก็คือแรงลัพธ์ อันนี้คือแรง R นะครับ เขาบอกว่าตามความสัมพันธ์พื้นฐานนะ เราได้ว่า r กำลังสองจะเท่ากับ 2a กำลังสองบวกกับอีก a กำลังสองบวกกับอีก 2 คูณ 2a คูณ a แล้วก็คูณด้วย cos ของซีตาแต่ r กำลังสองเนี่ยมันคือรูท 3a มันคือรูท 3a ยกกำลังสองเท่ากับ2 2เป็น4เป็น 5 a กำลังสองบวกกับอีก 4 a กำลังสอง cos ของซีตานะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ดูให้ดีๆ อันนี้ก็ได้เป็น 3a กำลังสองเท่ากับ 3a กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ 5a เอาไปลบเลยดีกว่าเนาะง่ายดี ลบด้วย 5a กำลังสองเท่ากับ 4a กำลังสอง cos ของซีตา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้เป็นลบ 2a กำลังสอง ส่วนด้วย 4a กำลังสอง เท่ากับ cos ของซีตา นั่นก็คือ ตัดกันใช่ไหมตัดกันนะ ตัดกันนะ ตัดได้ ตัดได้ ตัด เพราะฉะนั้น cos ซีตาเท่ากับลบ1ส่วน2เมื่อ cos ซีตาเท่ากับลบ1ส่วน2ซีตาก็คือเท่าไหร่นะครับ120องศา ซีตาเท่ากับ120องศา จบไปยัง ยังไม่จบ เขาถามมุมอีกมุมหนึ่ง ตกลงตอนนี้ได้เขาถามมุมอัลฟามุมนี้นะครับ ดูต่อนะครับ tan ของอัลฟาเท่ากับ Q sin ซีตา ส่วนด้วย P บวก Q cos ของซีตา tan อัลฟา Q คือเท่าไหร่นะ Q คือ A นะครับ P คือ 2A Q คือ A sin 120 sin 120 ก็คือ รูท3ส่วน2 P ก็คือ 2A บวกด้วย Q คือ A cos ของ120องศาคือลบ1ส่วน2ผลที่ได้ tan alpha จะมีค่าเท่ากับ A คูณด้วยรูท3ส่วน2คูณด้วยเศษ1ส่วน อันนี้ก็เอามาลบกันนะฮะก็คือ 3a ส่วน2ผลที่ได้ก็คือ ตัดไปนะครับได้เศษ1ส่วนรูท3 tan อัลฟาเท่ากับเศษ1ส่วนรูท3นั่นก็คืออัลฟาจะเท่ากับ30องศา นะครับ จบแล้วครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อนี้นะครับ ค่อยๆดูนะครับ ยากนิดนึง